ดูสวนผักของฝนนะคะทุกคน ดอกไม้ก็บานเต็มที่ยังสวยดี <laughs> โดนฝน โดนฝน ชอบจังเลยเนี่ย อันนี้รั้วบ้านเราเสร็จแล้วนะ นี่ เอาไม้ <laughs> มาปิดข้างล่างเพราะมันเป็นรู เดี๋ยวไอ้แมวจะเข้าได้ ตอนนี้น้องแมวเข้าไม่ได้ละ ดูผักโอ้ สวยมาก ล้นละ อันนี้คือหวานนะทุกคน อันนี้หวาน แล้วผมก็แบ่ง ย้ายไปเสียบตรงนู้นด้วย ดูไอ้นี่ก็โตแล้วเนี่ย ไอ้อะไรนะ แลมโคเดอร์ ผักโขมฝรั่งค่ะ โอ้โห เดี๋ยวต้องถอน เดี๋ยวจะเก็บนะคะ แล้วก็ถอน เพราะว่าเขาบังดูสิเขาโตอ่ะ เขาสูงบังผักฝนหมดแล้ว ก้านใหญ่มาก ออกดอกแล้ว โอ้โห อันนี้ยิ่งก้านใหญ่ทุกคน นี่ ชอบดอกอันนี้จังเลยอะ ถั่วไอ้ลันเตาชนิดเนี้ย มันก็อยู่ในถุงมันร่วงอะทุกคนมันก็ผสมผสมกันผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมั่ง ถั่วลันเตาผมนะออกลูกเต็มเลยนะคะ ทุกคนนู่น จะได้เก็บกินแล้ว เพียบเลย ถั่วนี้เราก็ยังเลื้อยไปเรื่อยๆ คะน้าก็แบบว่า เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น กำลังห่อ น้องแตงของเราเป็นไงบ้างเนี่ย โอ้ยทุกคน ลืมไปว่า ตอนให้ฝนตกฝนก็ไม่ค่อยโดนเขาอะนะ ดู ก็เลยมาจับดูว่าเขาเป็นอะไร พอไปดูอ้าว ขาดน้ำดูแตงออกเพียบเลยอ่ะ เดี๋ยว แตงได้เก็บกินอีกแล้วทุกคน ลูกเบลเลอร์เลย เดี๋ยวจะขึ้นไปจัดการข้างบนเนี่ย ทำที่ให้เขาอยู่ สองลูก เก็บสองลูกวันนี้ ได้แตงสองลูกค่ะทุกคน <laughs> ตรงเนี้ยคุ้มมากเลยนะ ได้เก็บกินเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปทำเพิ่งสั่งตะข่ายมา เดี๋ยวจะขึ้นไปทำตะข่ายให้เขาเลื้อยค่ะ หวังว่าอากาศคงจะไม่หนาวและทำให้เขาตายนะ ดูดอกไม้ฝนนะคะ เหลือสองกระถางลักษณะนี้แหละค่ะ ที่เหลือฝนเอาไปไว้ในกรีนเฮาส์นะคะ เพราะว่าฝนกระหน่ำค่ะ สงสารเขา เมื่อวานนี้แตงทำท่าแบบว่าเศร้าอ่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้น้ำ พอเมื่อวานนี้ให้น้ำให้ปุ๋ยก็กลับมาสดชื่นเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดประตู Greenhouse ก่อนนะคะ เพราะว่าปกติตอนกลางคืนผมก็จะปิดไว้นะคะ อากาศตอนกลางคืนเขาจะค่อนข้างเย็นประมาณ 7-8 องศาเซลเซียสนะคะ เราก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้นะคะ ว่ากลางคืนอากาศจะขนาดไหนก็เลยปิดไว้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าผักหรือว่าดอกไม้บางชนิดเขาก็ไม่ชอบอากาศเย็นๆนะคะ นี่ก็เปิดให้ลมเข้า เดี๋ยวพอตอนกลางคืนเราก็ปิดค่ะ ประมาณ 3 ทุ่ม 2-3 ทุ่มผมก็ปิดละ เช้ามาค่อยเปิด เช้าก็สายๆนะคะ นี่ก็ที่เห็นนี่คือบ่าย 3 โมงแล้วนะคะ คือถ้าเช้าๆเลยก็จะยังไม่เปิดค่ะ เพราะอากาศถือว่ายังเย็นอยู่ค่ะ พริกที่อยู่ในกรีนเฮาส์นะคะ ผมก็เอาออกมาไว้ข้างนอก นี่อากาศเย็น วันนี้ 12 องศาเซลเซียสนะคะ นี่ถั่วพี ถั่วลันเตา นี่มีลูกแล้ว มีลูกแล้ว จะได้เก็บกินแล้ว ออกลูกเยอะอยู่ มะเขือเทศ มะเขือเทศ โอ้ยจริงๆเขาสุกแล้วนะทุกคน มันก็เก็บไปกินหลายลูกแล้ว เพราะว่าอันนี้เป็นสองต้นนี้อันนึงคือต้น Sweet 100 กับ Sweet Million อร่อย ดูมันฝรั่งคือตัดแล้วก็ขึ้นมาอีก โตเร็วเกินไป ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกสวยๆของเรายังอยู่ แต่ก็ร่วงโรยไปเยอะ ส่วนไอ้สีเหลืองๆนะทุกคนที่อยู่ใน greenhouse อะ ฝนเดินผ่านแล้วหักแล้วฝนก็เอามาเสียบ อ้าวเขาก็อยู่ได้เฉยเลย สงสัยต้องหักมาเสียบเพิ่มละ ก็นี่ วันนี้จะมาทำอะไรคะ วันนี้จะมาถอนอะไรนะ ผักโขมค่ะ ดูผักหน้าบ้านหลังจากที่โดนฝนนะคะ อากาศก็เย็นเย็นหนูต้องโตทันนะลูกนะ <laughs> แตงออกลูกแล้วค่ะ เอ้ย ใหญ่เร็วๆอีหล่าใหญ่เร็วๆ จะหนาวแล้วเนี่ย ออกลูก ออกดอกเพียบแล้วอ๋อนี่ไง มีลูกเพียบแล้ว เอ็นดู อีกพันหนึ่งนะคะ นี่ เอ้า นี่ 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 มีลูกแล้ว หนึ่งลูก สองลูก เอ้ย สิได้กินท่านสิได้กินนะก่อนหนาวอยู่ดอกอันนี้ อันนี้ล็อตหลังนะคะ เมื่อวานนี้ซ่อมแตงไปได้เก็บไปสองลูกเนาะ ตอนนี้กลับมาสดชื่นแล้วนะทุกคน หลังจากที่แบบว่าให้น้ำให้ปุ๋ยไปเนาะ แล้วเก็บไปสองลูก สดชื่นแล้ว ฝนตก ตกเมื่อคืนนี่ก็ตก เมื่อเช้านี่ก็ตกหาก็หยุดตกเนี่ย ก็เลยจะมาถอนพวกนี้ เอาไอ้กระมังมาได้มือดีพี่น้อง <laughs> จะเอามาเก็บผัก มืดครึ้มมาอีกแล้วทุกคน มืดครึ้มมาอีกแล้ว เขาหลายทุกพี่น้องเขาออกหลาย มันย่านเขาออกดอกแล้วเขาสิใหญ่ร่วงดอกร่วงไปทั่วทีบนี่นะ เลยเก็บก่อน นี่ทั้งต้นเลย ดูความสูงของเขานะทุกคนคือสูงมาก ต้นนี้ก็สูงมาก สูงนี่เห็นไหม สูงกว่าฝนละ ดูฝั่งนี้นะคะทุกคนเยอะจริงๆ นี่ก็ใช่เนี่ย นี่ก็ใช่เนี่ยผักโขมฝรั่ง นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะคะ นี่ เยอะจริง เดี๋ยวจะถอนนะทุกคน เพราะว่ามันต้นใหญ่เกิน โอ้โห ดูต้นนี้ ต้นนี้ใหญ่มาก อลังการมาก วางไว้ก่อน เดี๋ยวไปตัด ไปเก็บทีหลัง เพราะว่ามันรกเกินไป ต้นที่สอง ต้นนี้ยิ่งแบบว่า <laughs> สูงใหญ่ สุดๆอ่ะ นี่ <laughs> สูงกว่าฝน สุดๆอ่ะ สุดๆอ่ะ เก็บให้หมดเลยค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยก็ยังมีอยู่นะ ดูทุกคนถอนแล้วแบบ เยอะจังเลย <laughs> เยอะจังเลย ยังมีอีก โอ้โห โอ้โห อายทุกคน <laughs> คือเยอะมาก เอ้ย เดี๋ยวไปนั่งเด็ดได้มันนี่พี่น้อง วันนี้มาไอเด็ดผักไอ้นี่กับฝนเนาะ เอ๊ะ ต้นใหญ่จริง อันนี้คือผักโขมป่าหรือว่า Lamb's Quarter ผักโขมฝรั่งนะคะ นี่ <laughs> เยอะจริงอะไรจริง เอามาฝากไว้นี่ก่อน <laughs> เอ้ยทุกคน ฝากไว้โต๊ะนี้ก่อน ทุกคนมาเก็บผักนำกัน หลายคักหลายแน่ฝากวางไว้ก่อน ตรงนี้แล้วกัน ดูต้นเขาโอ้ย มาเกิดในแปลงผักเนาะ งามคักงามเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยววางแบบนี้ว้าย อุ้ย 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 ได้ผักกิน นี่ มื้อนี้เป็นวันอันนี้เด้อทุกคน วันอังคารนะคะ วันอังคารนะ พอดีฝนเพิ่งจะหยุดไป โอ้ยฝนตกดีขนาดพี่น้อง อากาศเย็นเย็น กลางคืนนี่แบบ 8 องศา เดี๋ยวจะมีบางวันจะถึง 6 องศาเซลเซียสนะคะทุกคน โอ้โห เย็นมาก แต่ตอนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ 12 ค่ะ 12 12 ตอนนี้ เวลาประมาณบ่าย 3 โมง 12 องศา เดือนมิถุนายนนะฮ้อนฮ้อนเด้ ร้อนสำหรับพวกฝนนะคะ <laughs> แต่ว่าพอกรกฎาวันที่เท่าไหร่อ่ะ วันที่ 7ที่ 8เนาะแม่นบ่ฮะฝนไปเมืองอีกเมืองหนึ่งแหละฝนเริ่มตกตอนนั้นแหละค่ะ ตกแล้วก็ตกยาวเลยทีเนี้ย พอมาเดือนนี้กลายเป็นหนาว อะไรเนี่ย เย็นเย็น แต่ว่า ตกมาปีนี้นะทุกคนปีนี้ความกระตือรือร้นที่อยากจะแบบไปเก็บเห็ดไปอย่างมันก็มันน้อยลงนะ บ่คือตะกี้นะด้วยความที่แบบว่า อย่างที่รู้ๆกันเนาะพี่ไม้เขาก็เพิ่งจะผ่าตัดมานะ กะเขาผ่าตัดไอ้นี่นะคะริดสีดวง กะการไปแคมปิ้งมันก็บ่ค่อยสะดวกสบายเนาะ เราต้องอยู่ในห้องน้ำที่สะอาดสะอ้านนะ ก็แล้วแต่แกละ ตอนนี้ก็แบบ บ่ได้ ไปค้างคืนไปแคมปิ้งดอก แต่ถ้าว่าไปเก็บเห็ดแล้วไปกลับนะแกอาจจะพาไปอยู่ค่ะ แล้วก็ ที่ผ่านมาเนาะที่ฝนหายไปก็หลายๆคนก็สิ รู้พ่อรู้เนาะเพราะว่า แม่ฝนเสียนะทุกคนแม่ฝนเสียแล้วแบบ มันทำให้เรารู้สึกแบบว่า แย่เสียใจมากเพราะว่าทำใจมาตลอดค่ะทุกคนแต่ว่า เมื่อที่แกเสียน่ะคือฝนเห็นนะคะ ฝนได้คุยกับแม่ คุย อันนี้เริ่มทำใจได้แล้วนะแต่ว่าก็ยังบ่ปานใดอ่ะ ก็คือแบบว่าโอ้โหเสียใจมากเพราะว่า เราเห็นทุกเหตุการณ์เราเห็นตอนที่แม่กำลังจะตายได้คุยกับเพื่อน แล้วเพื่อนก็แบบว่าคล้ายๆป่านะทุกคนที่แบบว่าขาดอากาศหายใจ แกกำลังสิสาว <gasps> อย่างเงี้ยคือแบบ แล้วก็เห็น ได้คุยน้ำแกแล้วก็แกไม่ได้คุยโต้ตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าเขามีออกซิเจนอยู่ในไอ้นี่ ก็คือเห็นทุกเหตุการณ์จนแกไปอ่ะจนแกตายแล้วก็ เห็นทุกเหตุการณ์จนเอา ศพแม่กลับบ้านเอาไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคือแบบ ตั้งแต่ก่อนที่ตายจนวินาทีที่ตายจนไปส่งบ้านคือเห็นทุกเหตุการณ์ มันก็เลยแบบ ภาพติดตาเฮาที่แบบว่าเห็นเพิ่น สิตายอะล่ะ อันนี้ดีขึ้นนะเมื่อก่อนนี่แบบโอ้มันร้องไห้ ทุกวัน แล้วก็แบบเนาะก่อนหน้านี้เราก็ผมก็มีแนวที่เขาเรียกอะไรอ่ะเรามีเป้าหมายจะทำนู่นทำนี่ เฮ็ดบ่แม่นอย่างได้ทุกคนเฮ็ดเพื่อครอบครัว แต่พอแม่ผลตายมันเหมือนกับ <laughs> เป้าหมายหรือสิ่งที่เราอยากทำมันจบเลยมันพังเลยแล้วก็ ปัญหาครอบครัวที่เมืองไทยอีกพี่น้องบ่ได้ดังใจเขา ทำให้เราเสียใจอะนะจะไม่ลงรายละเอียดแต่ก็เหมือนกับทำให้เราเสียใจซ้ำแล้วซ้ำอีกอะเหมือนกับ เราพยายามอยู่คนเดียวเราเหนื่อยอยู่คนเดียวอะ แล้วโดยที่โตเพิ่นเองกันไหนจะ ครอบครัวทั้งนี้เนาะไหนกับสามีเนาะทุกอย่างมันเข้ามาพร้อมกันตอนนั้น ก็เลย เป้าหมายนี่ผมพับเก็บแล้วผมไม่ทำอะไรให้ใครแล้วตอนนี้ พอ หยุด ใครจะคิดอย่างก็เฮ็ด ตอนนี้ขอโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็ พี่ไม้ โฟกัสกับคนที่รักเราห่วงเราจริงๆ ที่เหลือก็ปล่อย ให้ทุกคนมีทางเดินของใครใครของมัน มีชีวิตเป็นของใครของมัน นั่นแหละค่ะ ก็ที่รู้กันเนาะว่าปกติผมเฮ็ดคลิปเนี่ยผมแค่อยากถ่ายทอด ให้แม่เนาะให้แม่ได้เห็น การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกของผมเนาะ เป็นจังไดสิไปเก็บเห็ดแกก็ถ้ายิ่งไปเข้าป่าเก็บเห็ดแคมปิ้งเนี่ยแกก็จะตื่นเต้นเนาะ คุยไปน้ำเฮาสินะแกก็เบิ่งแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วความกระตือรือร้นที่จะอยากทำมันก็จะน้อยลงนะทุกคน ผมบอกไว้ก่อนนะ <laughs> มันความรู้สึกมันเปลี่ยนไปค่ะ ก็ยังม่วนคือเก่าแหละแต่ว่าความกระตือรือร้นแบบว่า อยากไปอ่ะมันน้อยลง ก็ ต้องใช้เวลาเนาะ โอ้ยนี่อ่อนๆทุกคน ก้านนี้ใหญ่มาก นี่ ตอนนี้โอ้ยยุงตกไง ตอนนี้คือแบบว่าไอ้นี่นะทุกคนแบบว่า แบบเดิมทีจริงๆเดิมที่ผมก็เป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไร friendly แต่ว่ามีโลกส่วนตัวสูงเนาะ ยิ่งตอนนี้ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเก็บตัวมากยิ่งขึ้นนะ ที่ทุกคนเห็นว่ามีอัปโหลดคลิปเพราะว่ามีเน็ตพร้อมทุกคนตอนนี้มีอินเทอร์เน็ตที่แบบว่าก่อนหน้านี้อินเทอร์เน็ตแบบว่าห่วยแตกมาก แบบว่าหมุนติ้วติ้วติ้วแค่เขาเรียกอะไร1 นาทีอ่ะหมุนอยู่นั่นแหละแต่ตอนนี้เรามี อินเทอร์เน็ตเพิ่งมาติดตั้งค่ะ เขามาจาก จำไม่ได้ค่ะมาจากไอ้ ทางไอ้阿拉斯ก้านี่แหละทางไอ้ เมืองอะไรนะที่เขาไปตกปลากันอะ จำชื่อเมืองไม่ได้ค่ะ โฮเมอร์หรือเปล่า แล้วเขาก็ขึ้นมาติดมันเป็นในสัญญาณดาวเทียมค่ะโอ้โหเร็วมากตอนนี้คือแบบอินเทอร์เน็ตสุดยอดเลยตอนนี้ ก็เลยเห็นผลอัพคลิปนั่นแหละ ปกตินะปกติผมอยู่ข้างนอกเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เนาะ อยู่ผู้เดียวเฮ็ดแปลงผักแต่ละปีเนี่ยผมจะมีiPad เนาะเปิด iPad ดูไปด้วยอย่างเงี้ยแต่ปีเนี่ยผมไม่ได้จับเลยพี่น้อง ไม่ได้เปิดเบิ่งหยังนะ คือก้มหน้าก้มตาเฮ็ดเวียกเพราะว่ามันหลายอย่างค่ะ แล้วซัมเมอร์เราก็เห็นทุกคนซัมเมอร์มีอยู่นิดเดียว มีอีกหลายอย่างที่เราต้องทำ ที่อาจจะไม่ได้ถ่ายทอดออกไปให้หมด เผลอๆปีนี้เนี่ยฟืนเนี่ยเต็มเลยเนี่ยจะได้ตัดฟืนกันอีกนี่เบิ่งทรงนี่ หรือว่าอาจพี่ไม้อาจจะรอปีหน้าก็ได้ ดูก่อน ถ่ายเขาแห้งกว่านี้จังหน่อย ผักโขมปนนี้จะแม่นหลายทุกคน จะแม่นงาม ได้เก็บดังใจแล้วปีหลายปีที่ผ่านมาต้องไปเลาะเก็บหมองนั่นเก็บหมองนี่ ผมก็เลยเก็บเม็ดเขามาหว่านเนาะมาหว่านนะขึ้นข้างบ้านนะทุกคนหลายอยู่ แต่เดี๋ยวในอนาคตเราอาจจะทำไอ้สวนแปลงผักโขมโดยเฉพาะก็ได้ ต้องหาที่เหมาะๆก่อน ตอนนี้ทุกอย่างยังแบบ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ รอก่อน ไอ้ เห็ดฝนคือกันเนาะที่เอามาโรยๆแล้วก็ พอเขาทำไอ้เขาเห็ดน้ำดินเนี่ยนะ ขุดไอ้บดรากหญ้าเนี่ย ไปเบิดแล้วเห็ดฝนนะฝนว่า ใส่ต้องมาโรยใหม่ ต้องหาเห็ดมาโรยใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะวันพุธพรุ่งนี้วันพุธคุยกับพี่ไม้ว่า ช่วยพาไปเก็บเห็ดผึ้งขาลายหน่อยเพราะว่าเห็ดผึ้งขาลายจังใดก็ออกค่ะ เพราะว่าหน้าอย่าให้หนาวหลายค่ะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าในเมืองหนาวเนาะบนเขาเขาก็ต้องหนาวเนี่ยย่านเขาติดลบนั้นย่านเขา0 องศาหรือว่าย่านเขากลายเป็นแม่คะนิ้งถ้าเป็นแม่คะนิ้งนี่เห็ดผึ้งนี่แบบ บ่ได้เก็บอีกได้ถ้าเป็นแม่คะนิ้งอะ เขาก็ไม่ชอบอากาศ เย็นๆนะเนาะ แต่ว่าเห็ดผึ้งขาลายเนี่ยจังใด100%อ่ะคุณรู้เลยว่าออก จะไปเก็บเห็ดผึ้งขาลาย แล้วก็จะไปแอบส่องไอ้เห็ดไอ้เพิงหวานพร้อม แต่เพิงหวานนะเขาอยู่ไกลค่ะ แต่บ่แน่อาจจะไม่ได้ไป ตรงเห็ดหวานนะคะ เห็ดเพิงหวานอะเห็ดเพิงคิงโบลีสน่ะ ตรงนั้นน่ะไกล เพราะว่ากะว่าพี่ใหม่เลิกงานค่ะ เลิกงานแล้วก็พาไป เพราะว่าแกเลิกงานน่ะก็จะกว่าจะถึงบ้านก็จะเกือบ5:30เงี้ย ขับรถไป2 ชั่วโมงครึ่ง <laughs> ไปเก็บเห็ดเพิง ก็ต้องไปรีบไปรีบกลับเพราะเดี๋ยว เขาก็ต้อง วันพฤหัสเขาก็ต้องไปทำงานนะทุกคน คือเหตุผลที่ว่าขอให้แกพาไปมื้ออื่นนี่เพราะว่า ฝนสิบ่ตกมื้ออื่นนะ ตามไอ้พยากรณ์นะ เราก็ไม่ แน่ใจเหมือนกันนะคะ ทุกคน ผักโขมนี้มีประโยชน์นะ ธาตุเหล็กสูงนะ อาจจะเก็บแบบสดๆนะทุกคน ว่าเรามีตู้แช่ใหญ่อยู่ ถ้าเกิดว่าเรากลัวเปลืองพื้นที่เราก็ลวกนะคะ ลวกน็อกน้ำเย็น แล้วก็ปั้นๆไว้ เอาไปปลูกต่อก็ได้นะเนี่ย ทุกคนเมื่อที่ฝนไปสำรวจป่าเห็ดไก่ฝนไหม เขาตัดป่าอีกแล้ว โอ้เสียใจ แต่ว่าก็ตัดไม่หมดหรอก ตรงป่าไม้ที่ฝนไปเจอเห็ดไก่หลายๆนะแม่ เขาเจ้าตัดป่าอีกแล้ว แต่ละปีเนี่ยเขาตัด แต่ป่าเห็ดฝนตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆฝนก็ย้ายมอง เก็บเห็ดไปเรื่อยๆเด้อทุกคน โอ้บ่รู้ตนกันเลยนี่กว่าสิแบบว่าขับรถหาหม่อง ไอ้เห็ดออกนี่เนาะใช้เวลาหลายปี โอ้มาตัดไอ้เห็ดฝนอีกแล้ว ตัดป่าเห็ดฝนอีกแล้วแหม ตรงนี้ยิ่งแบบเห็ดไก่ที่แบบออกเยอะๆอลังการงานสร้างอ่ะเพราะที่ผ่านมาที่เคยเห็นเก็บหลายๆน่ะ ก็โดนตัดมาแล้วนะทุกคน คือเขาตัดป่ากันไปเรื่อยๆอ่ะ ปีนี้ตัดอีกละ ที่ใหม่ก็ตัดอีกละ โอ้ สิไป ให้ไปเลาะหาป่าเห็ด อีกคือตะกี้ก็แทนลำบากได้บัดนี้ค่าน้ำมันก็แพงแพงทุกคนเอ้ย ที่บ่ค่อยเห็นไปเข้าป่าเพราะปานใดเพราะว่า ไม่ไหวกับค่าน้ำมันรถที่มันเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีเนี่ย ปีนี้ยิ่งแบบแพงขึ้นแพงขึ้น คือว่าละเนาะก็แพงทั่วโลกนั่นแหละแต่บ่ต้องห่วง阿拉斯ก้าแฮ่งหนัก ถึงที่นี่จะมีบ่อน้ำมันนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเสียค่าน้ำมันถูกนะคะ ค่าน้ำมันเนี่ยแพงกว่าเมืองล่างหลายเท่าค่ะ ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ แต่ว่าคน阿拉斯ก้าอาจจะเป็นเพราะว่าค่าครองชีพที่นี่สูงมั้งคะ ค่าน้ำมันถึงแบบแพงกว่าที่เมืองล่างเนาะ นะดูเบิ่งผักฝนเนาะพี่น้อง งาม ได้หลายเติบแล้วเนี่ย นี่นะคะทุกคนผักขมของฝนก็ได้หลายเติบอยู่เด้ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะไปเก็บเพิ่มอยู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวไอ้ไหนที่เขาขึ้นในแปลงที่เราไม่ต้องการนะคะ ผมก็จะไปเก็บไปถอน เพราะว่าเรายังมีอีกเยอะค่ะ ตรงมุมข้างบ้านนะคะ ที่อันนั้นคือเราให้เขาเกิดตรงนั้นโดยเฉพาะค่ะ แต่อันไหนที่เขาเกิดตามแปลงผัก เพราะว่าเขาบังผักฝนอะ ก็เลยต้องถอนค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถอนทิ้งเนาะ ถอนเก็บไปกินหน้าหนาวค่ะ ได้เยอะเลย โอเคนะคะทุกคน ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขึ้นบ้าน